สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายวันพาส่องเลขอะ เปิดปากนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ พาพี่น้องมา เอาโชคอาลาภวัดสว่างอารมณ์มาเบิ่งอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วลายเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่งวดที่แล้วบ่ได้มา วันนี้ก็เลยมาค่ะ จะมาแก้บนค่ะพี่น้องค่ะ แก้บนไอ้ไข่ก็เลย เจ้ามีโชคมีลาภหลายเนาะค่ะเขาเจ้าก็เลยจุดประทัด สงสัยสิเป็นหมื่นๆนัดค่ะพี่น้องค่ะ ก็ให้งวดนี้ให้ เพื่อนๆให้ FC ของยายวันเนาะค่ะได้มีโชคมีลาภ กับไอ้ไข่กับตาทองงิ้วลายสิได้มีโอกาสมาแก้บนนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะอยู่วัดสว่างอารมณ์ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเลยนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งอ่างน้ำมนต์กันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ว่าตัวเลขสิมีตัวใดแน่ ขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งประจำ ตลอดปี64นี้เนาะค่ะ ไปส่องอ่างน้ำมนต์กันเลยค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ อันนี้เป็น แลนด์มาร์คของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ให้คนมาเช็คอิน ให้คนมา ถ่ายรูป ด้านหลังนี่ก็สิเป็น บ่อน้ำใบทะปล่อยปลาฝั่งทางนู้นก็สิเป็น เพิ่นจัดจุดประทัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปชม
ความประมาทนั้นนำความ ไม่ดีมาสู่ร่างกายและครอบครัวประเทศชาติ
สวัสดีค่ะ
ขอเจริญพรทุกคนนะโยมนะ ท่านก็ไม่ประมาทในชีวิตที่โลกภัย เพราะพระเงินพระทองปกป้องพี่น้องคนไทยทั้งกายใจทั้งพลังทั้งแผ่นดินก็มาเจ็บ
วันนี้พามาวัดสว่างอารมณ์นะคะพี่น้องค่ะ
ป่วยและทุกคนร่ำรวยกองเงินทองทองสินคนพระนายกนะที่ทำผู้มีโชคมีชัยในชีวิต และขอให้มีความสุขเป็นสถิตจิตสว่าง
หลวงพ่อแปะกำลังทำพิธี
เอาละ
เจิมรถจ้ะพี่น้อง
มนุษย์ก็บูชาน้ำใจท่านเทวดาก็ชื่นชมแม้แต่องค์พรหมก็สรรเสริญมนต์พระนายกนะมีโชคมีชัยในชีวิต มีความสุขสถิตจิตสว่างเส้นทางสด
อ้าวมีนักข่าวด้วยจ้า วันนี้มีนักข่าวมาทำข่าวนะคะ ช่องอะไรเอ่ย มา ปิดทองพระประจำวันเกิดค่ะพี่น้องค่ะยายวันเกิดวันอาทิตย์เนาะค่ะ ขออนุญาตทำบุญแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้า
ใส่ตู้กันเนาะจุดธูปไหว้พระก่อนนะครับ
ปิดทอง พระแล้วเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวสิพาชม บรรยากาศบนศาลาเนาะค่ะ อันนี้เป็น
จุดธูปที่ตะเกียงก่อนครับเดี๋ยวค่อยขึ้นไปรอบพระธาตุเนาะ
สารีริกธาตุนะคะพี่น้องค่ะ สารีริกธาตุทำมา บูชาดอกไม้แล้วก็บน เดี๋ยวพาไปส่องอ่างน้ำมนต์จ้ะพี่น้อง
ตัวนี้7นี่6นะ
ส่องดูตรงนี้
7 5
ส่องดูที่โทรศัพท์มันเห็น
เนี่ยตัวเนี้ย น่าเป็น5แล้วเป็น6ครับแต่ตัวเนี้ย7
แล้วก็แคปไว้ใส่โทรศัพท์
อันนี้ 4
ผมไม่ได้ลืมหมดโทรศัพท์
ใช่ไหมอันนี้6 7 4นะ8ก็ได้นะเนี่ยตัวนี้เป็น8กันละ เนี่ย
407
อันนี้7 8ดิไม่ใช่0นะเนี่ยตัวนี้6กับ8แล้วนะแต่ตัวนี้ 7ไอ้ตัวนี้6หรือ8แค่นั้นนะสองตัว
เหรอ เหรอ 7 แต่มองตัวนี้เป็น4
นี่4เนี่ยเห็นไหมผมเห็น4ชัดเลย4 8 7หรือว่า4 6 7ก็ได้ นะเหมือนนะ
เหมือน
ถ่ายไปเลยปึ๊บ
มุมทางนี้ค่ะพี่น้อง คุณพี่บางหนึ่งเห็นเพิ่นบอกว่าเป็น487นะคะ
ชัดนะครับ
นั่งไหว้ก่อนครับนั่งไหว้นั่งอธิษฐานก่อนเนาะ
ใช่ไหม
7 7นะชัด
6แต่6ไอเนี้ยตัวเป็น8มากกว่าแต่เนี่ยเลข4เห็นไหม
มาก
4 8 7หรือว่า4 6 7ก็ได้นะเหมือนนะ ดูให้ดีเลย ไอเนี้ย4นี่คือมันจะลงแบบตัว A อะ เห็นไหม
ใช่ ตัวนี้มองเหมือน3ก็ได้นะ
ตัวนี้7ตรงๆเลยไม่ใช่3หรอกตัวนี้ 7ตรงๆเลย
7 เหรอ
เนี่ยดูก็รู้เนี่ย
อืม
แต่เนี้ย4แน่ๆนะ อันนี้8หรือ6กันนะเนี่ยแต่ตัวนี้เนี่ยตัวนี้8หรือ6กันนั้นเนี่ย ตอนแรกมันเหมือนเลยนะแต่น่าจะเป็น6มากกว่านะ6กับ8แล้วสองตัวนะ แต่ทองใส่ทองเส้นมาเลยไม่ให้ลูกหลานเลย
ดูที่ตาทอง
ให้ถูกสักงวดนะ
จะจบก็มีการปักธูปเนาะเสร็จแล้วเดินวนรอบพระธาตุสามรอบก่อนเนาะ
พอดีเจอคุณพี่เซียนหวยจ้ะพี่น้องค่ะ
เป็นการบูชาพระธาตุครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อค่ะ ฟังเอาที่พี่เพิ่นบอกละค่ะ ไปบูชาเอาน้ำมนต์ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นน้ำมนต์ศีลห้า เดี๋ยวหยอดตู้บูชาน้ำมนต์ค่ะ
ตัวที่สามตอนโลงเกิดใหม่หรือคนใหม่ก็ใส่ให้เกินอายุเอาครับ
บูชาน้ำมนต์แล้วล่ะค่ะ
หยอดที่ตู้ในโลงนะครับในโลงจะมีตู้ให้หยอดเนาะ
อันนี้เป็นลูกกอก ลูกกอกหยังค่ะ เดี๋ยวพาเขาไปขอโชคขอลาภขอพรพระเงินพระทอง ใบสีงาม เอามาเบิ่งอีกรอบค่ะพี่น้องค่ะขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ